สายช่างขอแนะนำ SENIX สว่านไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ สว่านกระแทกไร้สาย ไร้แปรงถ่านขนาด สิบสาม มิลลิเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์จำนวน สอง ก้อน และแท่นชาร์จอีก หนึ่ง ชิ้น หัวจับนะครับจะเป็นขนาด สิบสาม มิลนะครับ จับดอกสว่านนะครับ ตั้งแต่ขนาด สอง มิลนะครับ จนถึงสูงสุดได้ สิบสาม มิลครับผม ในส่วนของโหมดฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็จะมี สาม โหมดนะครับผม โหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดใช้เจาะนะครับ เจาะในที่นี้ก็คือเจาะเหล็กนะครับ เจาะไม้นะครับผม โหมดที่สองจะเป็นโหมดขันสกรูนะครับผม ยิงสกรูอัดเข้าไปก็จะมี torque นะครับผม อ่า ปรับแรงบิดได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบเก้า ระดับนะครับ แล้วแต่เราใช้เลือกเอานะครับผมนะครับ แล้วโหมดที่สามนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในสำหรับเจาะปูนนะครับผม เจาะปูนก็คือเจาะผนังนะครับผม เจาะพื้นนะครับผม เพื่อฝังพุกลงไปในการยึดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ระดับของความเร็วสามารถปรับได้สองระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งกับระดับที่สองครับ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ ว่าจะเจาะไวหรือจะเจาะช้า ตัวนี้ก็จะมีไฟโชว์สถานะนะครับ บอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่เราใช้งานไปนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่ ระบบไฟส่องสว่างครับ เผื่อเราใช้งานในที่มืดๆครับผม ดีไซน์ก็กระทัดรัดนะครับ จับแบบกระชับมือในการใช้งาน จะมีแบตเตอรี่แถมให้สองก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แท่นชาร์จหนึ่งตัวนะครับ สำหรับใช้ชาร์จแบตเตอรี่ครับผม สว่านไร้สายสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเจาะเหล็ก เจาะไม้ ขันน็อต เจาะปูน สามารถช็อปได้ทั้งออนไลน์และ Walk-in ได้ที่ Global House สาขาใกล้บ้านคุณ Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย